สำหรับไฮไลท์อีกจุดที่สร้างความสนุกสนานให้กับงานหล่อพระพุทธชินราชจำลองวัดโพนไทรงามนะคะ ก็เป็นล้วงไหแล้วก็โรงทานนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดล้วงไหนะคะ ก็คือล้วงไหเนี่ยมีเบอร์รางวัลเพียง 20 บาท แต่ว่าของรางวัลที่ได้นี่โอ้อย่างคุ้มค่ามากนะเราเห็นบางคน ได้เป็นพัดลมนะคะ บางคนได้เป็น ครกได้สากได้ชุดอะไรเต็มไปหมดเลยอะเรียกว่าคุ้มค่ามากๆ 20 บาทคนมารอล้วงไหกันเยอะมากๆนะคะ สร้างความสนุกแล้วก็ทำให้สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนผู้ร่วมงานเป็นอย่างดี อีกจุดหนึ่งนะคะที่เราแนะนำก็คือโรงทานนะคะ วัดโพนไทรงามมีชื่อเสียงมากเราไปทีไรโรงทานอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ มีทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นขนมจีบลูกชิ้นนะคะ น้ำส้มนะคะของชาวบ้านนะคะ ที่มาร่วมงานนะคะ อันนี้ก็นอกจากจะมีโรงทานก็มีเก้าอี้โต๊ะให้นั่งทานด้วยนะคะ มีประชาชนมาร่วมเป็น โรงทานนะคะ เจ้าของโรงทานเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็น่ากินมากนะคะ ราดหน้านะคะ มีกรอบราดหน้านะคะ โอ้เยอะแยะเลยค่ะ เต็มถ้วยเลยนะคะ ตักให้อย่างจุกๆนะคะ นะเราไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เพียงแต่เรามาช่วยร่วมกันทำบุญได้นะคะ สำหรับโรงทานด้านนี้นะคะ ด้านนี้อันนี้ก็มีประชาชนมานั่ง กินข้าวกันเยอะแยะเลยนะคะ ทานอาหารกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เราแนะนำเลยอร่อยมากนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวต้มนะคะ ของคุณแม่น้ำค้างนะคะข้าวต้มหัวงอกนะคะ อันนี้ใส่แพ็กเกจเป็นใบตองอย่างน่ารักปุ๊กปิ๊กมากนะคะ ส่วนด้านข้างนี้เขาบอกเป็นเหมือนข้าวเหนียวสังขยานะคะ ด้านข้างนี้ก็เป็นโอ้โหที่เรื่องชื่อนะคะโรงทานของคุณบุญไทยนะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมาม่า อันนี้โรงทานนะคะ ขนมจีนนะคะของน้องๆนะคะ อันนี้โรงทานน้ำนะคะ โอ้โหขวดใหญ่ๆตักกันเต็มที่เลยนะคะ ส่วนอันนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ เราก็แนะนำเลยนะคะ อันนี้ก็มีกับข้าวให้ด้วยนะคะ มีที่นั่งกินให้ด้วยนะคะ อันนี้เต็มที่นะคะ ค่ะลงจุดนี้เลยเขาเรียกว่าบวชสามสหายนะคะ มีมันบวชเผือกบวชนะคะ แล้วก็กล้วยบวชชีนะคะ อันนี้ก็ หากินไม่ได้ง่ายนะคะ มากินได้นะคะ ที่โรงทานวัดบ้านน้อยนะคะ ยังไงชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ